กาแฟดำแค่ได้ยินชื่อนี่กลิ่นหอมๆก็ลอยมาเลยใช่ไหมครับ เป็นเครื่องดื่มแก้วโปรดของใครหลาย ๆ คนเลย ที่นอกจากจะเข้มถึงใจแล้วเนี่ย หลายคนยังเชื่อว่ามันดีต่อสุขภาพด้วย แต่รู้หรือเปล่าครับว่าการดื่มกาแฟดำที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพเนี่ยอาจจะมีด้านมืดซ่อนอยู่ก็ได้นะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันกับ ห้า สิ่งที่คอกาแฟต้องรู้เลยครับ เพราะถ้าดื่มผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลย คำถามนี้น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ เพราะเคยสังเกตตัวเองกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมบางทีมีอาการใจสั่น มือสั่น นอนไม่หลับ หรือว่าแสบท้อง อาการพวกนี้แหละครับ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังดื่มกาแฟดำผิดวิธีอยู่หรือเปล่า ซึ่งการดื่มผิดวิธีเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายเราได้ในระยะยาวเลยนะ และนี่คือ ห้า ข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่เรื่องของเวลา การจับคู่กับอาหาร ปริมาณที่เหมาะสม ไปจนถึงว่าใครกันบ้างที่ควรจะต้องระวังเป็นพิเศษครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของเวลาที่เราดื่มกาแฟแก้วแรกของวันนั่นเองครับ เป็นภาพที่คุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ ตื่นนอนมาปุ๊บ ต้องคว้าแก้วกาแฟมาดื่มก่อนเลย แต่รู้ไหมครับว่าการทำแบบนี้ตอนที่ท้องเรายังว่างๆอยู่เนี่ย อาจจะกำลังสร้างปัญหาให้ร่างกายแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยนะครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ย เราต้องมารู้จักกับฮอร์โมนตัวนี้กันก่อนครับ มันชื่อว่าคอร์ติซอล หรือจะเรียกว่าเป็นฮอร์โมนนาฬิกาปลุกของร่างกายก็ได้ครับ คือร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเองตามธรรมชาติเลย เพื่อปลุกให้เรารู้สึกตื่นตัวในตอนเช้าครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจมากๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ ลองดูตามไทม์ไลน์นี่สิครับ จะเห็นว่าช่วง แปด โมงถึง เก้า โมงเช้าเนี่ย คือช่วงที่ระดับคอร์ติซอลของเราพุ่งสูงสุดตามธรรมชาติอยู่แล้ว การที่เราดื่มกาแฟในช่วงนี้เข้าไปอีก มันเลยเหมือนไปเติมอะไรซ้ำซ้อนเข้าไปอะนะครับทำให้คาเฟอีนทำงานได้ไม่เต็มที่ แถมยังอาจจะไปรบกวนสมดุลฮอร์โมนของร่างกายเราได้อีกด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะ คือกาแฟเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดครับ พอเราดื่มเข้าไปตอนท้องว่างๆ มันจะไปกระตุ้นให้กระเพาะอาหารของเราผลิตกรดออกมาเยอะเกินไป ผลที่ตามมาก็คืออาการแสบท้อง ระคายเคือง หรือที่หลายคนเรียกว่ากรดไหลย้อนนั่นแหละครับ แล้วทางแก้ล่ะ ง่ายมากๆเลยครับ แค่ปรับเวลาเล็กน้อย คือรอสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังตื่นนอน หรือจะให้ดีที่สุดก็คือ ดื่มหลังจากทานอาหารเช้าไปแล้ว เพราะอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะช่วยเป็นเหมือนเกราะป้องกันกระเพาะ ลดการระคายเคืองได้เยอะเลยครับ เอาล่ะครับมาต่อกันที่ข้อที่ สอง และเรื่องนี้เกี่ยวกับการจับคู่ครับ เพราะว่าการดื่มกาแฟพร้อมกับอาหารหรือยาบางชนิดเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียคุณประโยชน์ดีๆไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะ ลองดูในตารางนี้สิครับ ชัดเจนมากเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเราดื่มกาแฟพร้อมกับเนื้อสัตว์ สารที่ชื่อว่าแทนนินในกาแฟก็จะไปขวางการดูดซึมสังกะสีซะงั้น หรือถ้าดื่มพร้อมนม กาแฟก็จะเร่งให้ร่างกายขับแคลเซียมออกไปอีก ส่วนใครที่ชอบทานไข่ต้มกับกาแฟตอนเช้าๆ ต้องระวังเลยนะครับ เพราะมันอาจไปยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็กได้ และนี่ก็ไม่ใช่ข้อมูลที่พูดกันลอยๆนะครับ มีงานวิจัยจากวารสารของจุฬามายืนยันประเด็นนี้เลย ซึ่งชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าการดื่มกาแฟหลังอาหารทันทีเนี่ยมีผลโดยตรงกับการดูดซึมธาตุเหล็ก และอาจนำไปสู่ภาวะโลหิตจางได้เลยทีเดียว น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่อาหารนะครับ แต่เรื่องยาเนี่ยยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลย อย่างยาไทรอยด์เนี่ย การดูดซึมอาจลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะ ถ้าดื่มพร้อมกาแฟ หรือพวกวิตามินเสริมต่างๆ ก็จะถูกสารแทนนินขัดขวางเหมือนกันครับ ทางที่ดีที่สุดเลยนะ คือควรเว้นระยะห่างจากการดื่มกาแฟอย่างน้อย สองถึงสี่ ชั่วโมงทั้งก่อนและหลังทานยาครับ มาถึงข้อที่ สาม กันแล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของปริมาณ เพราะอะไรที่ดี ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ กาแฟก็เหมือนกัน ความพอดีคือสิ่งสำคัญที่สุดเลย จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ สี่ร้อย มิลลิกรัม นี่คือปริมาณคาเฟอีนสูงสุดที่ทางการแพทย์แนะนำต่อวันสำหรับผู้ใหญ่ที่สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ การควบคุมให้อยู่ในปริมาณนี้จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากกาแฟ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายครับ แล้ว สี่ร้อย มิลลิกรัมมันเยอะแค่ไหนล่ะ ถ้าเห็นภาพง่ายๆเลยนะ ก็คือกาแฟดำประมาณ สามถึงสี่ แก้วต่อวันครับ การที่เราจำปริมาณที่จับต้องได้แบบนี้ไว้ จะช่วยให้เราไม่เผลอดื่มเยอะเกินไปในแต่ละวันครับ และถ้าหากเราดื่มเกินปริมาณที่แนะนำไปล่ะ นี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องเจอครับ ตั้งแต่อาการใจสั่น วิตกกังวล กระสับกระส่าย นอนไม่หลับ ไปจนถึงปวดหัว และมีปัญหาระบบย่อยอาหาร ซึ่งทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนจากร่างกายว่า เฮ้ย ถึงเวลาต้องลดปริมาณลงแล้วนะ มาถึงข้อที่ สี่ กันแล้วครับ ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยต้องตั้งใจฟังข้อนี้ให้ดีเลยนะ นั่นก็คือการดื่มกาแฟในช่วงบ่ายหรือเย็นเกินไปนั่นเองครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคำว่าค่าครึ่งชีวิตของคาเฟอีนกันก่อนนะครับ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเวลาที่ร่างกายของเราต้องใช้เพื่อกำจัดคาเฟอีนที่เราดื่มเข้าไปออกไปแค่ครึ่งเดียว ซึ่งน่าทึ่งมากว่ามันอาจจะนานถึง หกถึงแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว สไลด์เนี้ยทำให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ สมมุติว่าเราดื่มกาแฟแก้วสุดท้ายตอนบ่ายสองโมง พอถึงเวลาสองทุ่มเชื่อไหมครับว่าคาเฟอีนยังเหลืออยู่ในร่างกายเราตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ย นั่นแปลว่าแม้จะถึงเวลาเข้านอนสี่ทุ่มแล้ว ร่างกายก็ยังไม่พร้อมจะพักผ่อนเต็มที่ เพราะยังถูกคาเฟอีนกระตุ้นอยู่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับจุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ การตั้งเคอร์ฟิวให้ตัวเอง พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลังบ่ายสองหรือบ่ายสามโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาพอที่จะกำจัดคาเฟอีนออกไปก่อนที่เราจะเข้านอนนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ แม้ว่ากาแฟจะมีประโยชน์ แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่จำเป็นต้องระมัดระวังในการดื่มเป็นพิเศษ หรืออาจจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนเลยด้วยซ้ำ สำหรับผู้ที่มีภาวะตามลิสต์นี้ การดื่มกาแฟอาจจะไปทำให้อาการแย่ลงได้ครับ อย่างเช่น คนที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ คาเฟอีนก็จะไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นไปอีก หรือผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุน กาแฟก็อาจจะไปลดการดูดซึมแคลเซียม หรือแม้แต่ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเพื่อความปลอดภัยที่สุดครับ และนี่ก็คือบทสรุปของทั้งห้าข้อครับ เพียงแค่เราใส่ใจเรื่องเวลาที่ดื่ม ระวังอาหารและยาที่ทานคู่กัน รู้ปริมาณที่เหมาะสมกับตัวเอง ตั้งเวลาหยุดดื่มในแต่ละวัน และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการฟังเสียงร่างกายของตัวเองครับ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะทำให้การดื่มกาแฟแก้วต่อไปของเราเต็มไปด้วยความเข้าใจและดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับ ลองนำห้าข้อนี้ไปปรับใช้กับตัวเองดู แล้วคำถามที่ว่ากาแฟแก้วต่อไปจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูคำตอบก็จะชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยครับ